น่ารักมากดีเงดีน่ารักมากน่ารักเลยน่ารักนี่ใส่ดีด้วยมใครน่ารักเลกไปอัดูแลกันไปได้เฉเยเยเเแกเล่นน่ารักเลยน่ารักมาการอกากมากเรียกมาด้น่ารักน่าักไปกลกก็มาเนี่ยล่องเียกมา